ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอยู่กับหมวกกันน็อก TORC Helmet นะครับผมตัวนี้จะเป็นโมเดลรุ่น T50 นะครับ สีดำเงา นี่นะครับหมวก TORC ตัวนี้จะเป็นโลหะนะครับผมประทับตาตัว T เอาไว้ สำหรับหมวกรุ่นนี้นะครับผมจะเป็นหมวกคลาสสิกนะครับผม แล้วก็เป๊กก็คือตัวที่ติดกระดุมสำหรับคนที่จะเอาไปติดแก๊ปหรือว่าจะเอาไปใส่ชิลนะครับ ตัวนี้จะรองรับอยู่ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่ากระดุมแบบ5เป๊ก เห็นไหมครับ ด้านบนจะมี3นะครับ แล้วก็จะมีด้านซ้ายกับด้านขวาอีกอย่างละ1มันจะรวมเป็น5นี่นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมมาตรฐานจะเป็นมาตรฐานDOT นะครับผมแล้วก็มีมาตรฐานมอก.ด้วย ตัวนี้น้ำหนักผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าอยู่ที่ประมาณ1กิโลนิดๆเท่าที่ลองจับนะครับ ก็ด้านบนมันก็ไม่มีลูกเล่นอะไรนะไม่มีช่องลมนะครับผม ต่อไปเรามาดูใต้หมวกของรุ่นนี้กันนะครับสำหรับรุ่นนี้สายรัดคางที่ให้มาจะเป็นแบบ DD-Ring นะครับผมนี่ จะเป็นแบบ DD-Ring ครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวนวมนะครับผมตัวนวมสามารถถอดนวมแก้มออกมาซักได้นวมแก้มก็คือนวมทั้งสองข้างตรงนี้นะครับข้างซ้ายกับข้างขวาเราสามารถถอดออกมาได้ นี่เห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็น tag size บอกว่านี่คือตัวหมวกไซส์ M นะครับผม มี tag size ก็จะมีตรงนี้ นี่นะครับ พอเราถอดซักมันจะถอดได้แค่นี้ได้แค่2ชิ้นแค่นี้แหละแต่ว่านวมตรงกลางอ่ะผมรู้สึกว่าเขาจะอัดกาวไว้มันแกะออกมาไม่ได้ นี่นะครับตรงนี้ที่เหมือนที่จะเป็นผ้าครับจริงๆมันเป็นหนังสังเคราะห์มั่งผมจับแล้วให้ความรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นหนังมากกว่าผ้า ใส่สบายครับมันมีความลื่นและมีความหนึบๆนิดนึง สำหรับรุ่นนี้จะไม่มีช่องเว้าสำหรับติดตั้งบลูทูธนะครับ ก็เอาหูฟังบลูทูธติดลอยๆไปเลยตรงนี้ นะครับผม คือ เมื่อกี้ผมเห็นรอยเงี้ยผมก็ต้องหมวกเป็นรอยแต่จริงๆคือมันเป็นสีดำเงาเนาะมันจะไวต่อคราบไขมันที่มือเราเวลาเราไปจับนิดนึง นี่ให้ดูสีอีกทีนะครับจะเป็นสีดำเงานะครับ ดำเงาทั้งใบเลย นี่นะครับไอ้ตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจมันเป็นรอยมือเป็นรอยไขมันเช็ดก็ออก นี่นะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ก็ประมาณนี้เพราะมันไม่มีลูกเล่นอะไรเลยเป็นหมวกคลาสสิก ธรรมดาธรรมดา โอเคขอบคุณครับ